Musebymetinee.
ก็คือปั้นเด็กมาหลายคน มีพาเข้าวงการแฟชั่นก็สองสามคน
อ่าฮะ
The Face ก็หลายคนอยู่ก็ก็ชนะมาสาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
สามซีซั่นนะคะ
ว้า ว
แล้วก็ได้ได้ train น้องที่ไป Miss Universe
อืม
เอ่อมาสองคน
ยังมีเรื่องดีๆมากมายที่สร้างชีวิตและสร้างความหวัง ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.
Musebymetinee.
เท้าหงิกไปไหน
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Follow Us
ตามเรามาครับ
อื้อหือ
ยืนข้างๆรู้สึกประหม่ามากยังไงก็ต้อนรับพี่
โอ้ย
ลูกเกดอย่างเป็นทางการสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมาก
ครับวันนี้พี่ลูกเกดให้เกียรติเราอย่างมากๆเลยที่มา
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับเรา เราจะได้มารู้จักกับอีกหนึ่งงานของพี่ลูกเกดนะครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีเลยค่ะ
โห ที่นี่สวยมาก งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปงั้นเราไปคุยกันด้านในดีกว่าครับ
ไปไป เชิญเลยนะ
โห
ว้าวถ้าเข้าในนี้เราก็ต้องเดินเลยป่ะ
คะ นี่
เราต้องเดิน
เราต้อง
ต้องเดิน
เลยป้า
มีธีม
เข้ามา
มานี่ก็
เดิน
เดินเข้ามาแบบว่า
เดินเลย
เดิน
ต้อง
อือหือ
องค์ต้องลงนะคะ นี่ปึ๊บ
ทำไมพี่เกดพอเดินแล้วมันดูแบบ
นี่ดีค่ะ ก็ได้อยู่นี่ นี่ก็คือสตูของเรานะคะ ซึ่งอยู่ตรงรามคำแหงซอยเก้า
ค่ะ
อ๋อไม่ไกล
อยู่ที่
ค่ะ
ไม่ไกลเลย
มูลนิธิพัฒนากีฬาเบตงนั่นเองอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วน้องที่ที่ดูแลที่นี่ค่ะ เป็นนักลีลาศเขาก็เลยทำให้เป็นแบบห้องซ้อมลีลาศแล้วเราก็มาเจอกับน้อง
อืมอืม
แล้วก็ช่วงนั้นหาสตูดิโออยู่ ก็เลยมาลงที่นี่ด้วยเลย
อ๋อ เป็นไงติชาพอมาเจอแบบต้องบอกว่าครูบาอาจารย์ของเธอเธอรู้สึกอย่างไรในวันนี้เขามาไกลไหมพี่เกด
<laughs> ฮะ
เขามาไกลไหมครับจากวันนั้นถึงวันนี้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเลยใช่ไหม
ไกลมาก
ไกลมาก
ไกลมากเลย
อย่างที่บอกว่านางออกมาจากลักษณะของโมเดลโมเดลคือนางแบบแต่งานที่นางทำจริงก็ไม่ได้เป็นนางแบบนะ
ซึ่งจะบอกว่ามาถูกทางแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าไปทางนางแบบนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีกิน
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีงาน นางแบบทุกคนก็ตายค่ะ
อ่ะ แล้วถ้าอย่างนี้วันนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเรียนเดินแบบหรือพัฒนาบุคลิกภาพมันก็ต้องมากกว่าแค่การเดินแบบใช่ไหมฮะ
นะคะ มันต้องมากกว่าอยู่แล้วคือ
อืม
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยถ้าจะยึดกับอาชีพเดียวเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็จะยาก
ครับ
เราจะต้องสามารถที่จะไปได้ทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบ
อืม อืม
ค่ะ
นะคะ หรือใครที่อยากจะเป็นนางงามวันหนึ่งอยู่ก็ต้องมาเป็นนักแสดง
ครับ อืม
หรือเข้าสู่วงการบันเทิง
อืม
เนี่ยค่ะจะอยู่ได้ยาวนาน
ถ้าถามว่ามิวส์เกิดขึ้นมาได้ยังไงและคืออะไรทำไมต้องมิวส์อะครับ
ก็คือ ปั้นเด็กมาหลายคน มีพาเข้าวงการแฟชั่นก็สองสามคน
อ่าฮะ
The Face ก็หลายคนอยู่ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
ก็ชนะมาสาม สามซีซั่นนะคะ
ว้า ว
แล้วก็ได้ได้ train น้องที่ไป Miss Universe
อืม อืม
เอ่อมาสองคนแล้วก็อุ๊ยมันมันก็จะมีอยู่หลากหลาย
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันน่าจะถึงเวลาที่เราทำสถาบันของตัวเองได้แล้ว
ให้มันจริงจังขึ้น
ใช่ให้จริงจัง
ทุกคนสามารถจับต้องได้จริง
ใช่ใช่ก็เลยเนี่ยค่ะมีเอ่อ
อืม
Musebymetinee Academy ขึ้นมาค่ะจากรุ่นแรกถึงปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเนี่ยเข้ามาประมาณ
อืม อืม
สองร้อย กว่าคนแล้วค่ะ
ว้าว
ต่อรุ่นเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ต่อรุ่นนะลูก คือรวมกันรวมกันตั้งแต่
โอเค
รวม
รุ่นแรกมาถึงปัจจุบัน
กี่ปีแล้วคะพี่เกด
ว้า ว
เอ่อปีปีนิด ๆ เอง
โอ้โห
หุย
ใช่ใช่เด็กสุดเนี่ยสี่ขวบ แล้วก็อายุ
อืม
ค่ะ
มากสุดของ Musebymetinee คืออายุ ห้าสิบห้า แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่อยากจะปรับบุคลิกภาพ
ครับ
อยากจะมีบุคลิกที่ดี
อืม
อยากมีความมั่นใจ
อืม
นะคะเอ่อโดยเฉพาะสมัยนี้เราอยู่ในเอ่อในในโลกของโซเชียลมีเดียใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ในการโพสต์ในการยืน หรือการคุยอะไรอย่างเงี้ยการสื่อสาร
การสื่อสาร body language
ทุกคนอยากจะมีบุคลิกที่ดี อยากจะมีความมั่นใจ
อืม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการสอนของเราเนี่ยมันจะ
อืม
base around การเดินแบบ เพราะว่าการเดินแบบเนี่ยมันสนุก แล้วเด็กๆเขาก็อยากที่จะเดินแบบกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะซะส่วนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเพิ่มบุคลิกภาพต่างๆ หรือว่าความมั่นใจหรือแม้แต่ mindset
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยมันจะ base around การเดินแบบ มันสำคัญมาก ๆ อยู่แล้วไม่ว่าอยู่อาชีพอะไรก็ตามการที่จะมีบุคลิกที่ดีเนี่ยมันสำคัญอย่างที่ติชาบอกการยืนที่ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
หรือแม้แต่เวลาเดินเด็กสมัยนี้หลาย ๆ คนเนี่ยจะเดินเท้าเป็ด จะมีทั้งเป็ดออกเดินอย่างนี้
อ่า
ส่วนมากผู้ชายจะเดินแบบนี้หรือมี
อย่างนี้ฮะอ่า
ค่ะ
เป็ดในผู้หญิงชอบเดินแบบนี้
อ่า
อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะมีรู้ตัว เราก็จะมา
ค่ะ
มา มาสอนแล้วก็มาเซตวิธีการยืนการเดินแบบใหม่เลย
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะต้องไปพบกับลูกค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย บางครั้งในเรื่องของ eye contact มัน
อืม
ค่ะ
สำคัญ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดค่ะ หนูมาสมัครงาน
ไม่รับอ่ะอย่างเงี้ย
อย่างนี้อยู่รับไหม
ไม่เถอะ
ไม่รับ
จะไปคุยกับคนอื่นได้ยังไงคุยกับฉัน
โอ้
ใช่ใช่เรา
ยังไม่กล้าเลย
โอ้
ไม่มองใช่ไหม
ค่ะ
มันมันก็เลยจะทำให้ให้การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดียาก
ครับ
eye contact สำคัญมาก แล้วจะบอกตรงๆว่าสมัยนี้คู่แข่งใน
ค่ะ
อืม
การที่จะไปหางานไปสมัครงานมันเยอะมาก
โอ้โห
เยอะ
แล้วถ้า you ไม่ make the first good impression เนี่ยบางทีเขาก็ไม่มองเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราจะให้นักเรียนเนี่ยเดินให้ครูดูก่อน แล้วครูก็จะจะบอกว่าอ่ะคนนี้ไม่ดีตรงไหนปรับตรงไหน
ครับ
ต้องแก้ตรงไหน
ค่ะ
ครับ
นั่นเดี๋ยวเชิญครูปิงเข้ามา
งั้นลืมเรื่องร้อยสี่สิบโลกับความเป็นสเมิร์ฟก่อน
อ่ะ
เรามาลองดูกันว่าครูปิงนะครับจะสอนเราหรือว่าวิเคราะห์เรายังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
อ่ะ
พร้อมแล้ว follow us
ตามเรามาตามเรามา
โอเคติชาตอนนี้เราอยู่กับคุณครูอีกท่านหนึ่ง
ค่ะครูปิ
ก็คุณครูปิง
สวัสดี
งค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครูปิงค่ะ
ับ
ครับ
ครูปิงนะคะ เคยเป็นนักลีลาทีมชาติของไทยแลนด์ด้วยนะคะ
เหรอแสดงว่าวันนี้เราจะได้เราจะได้เรียนเต้นลีลาใช่ไหมจริงๆเราถนัดนะน้องพูดถึงอ่ะ
<laughs> เนี่ยอยากอยากให้ติช่าเรียนจริงๆแล้วอ่ะพี่ว่าติช่าต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้
งั้นตอนนี้นะคะเราจะทำเหมือนกับว่าเป็นคลาสจริง
ค่ะ
จ้ะ
ของ Musebymetinee นะคะ
โอเค ได้เลยค่ะ
เราจะให้นักเรียนของเราเดินให้เราดูโดยที่เดินแบบว่าตามสไตล์ของตัวเองไม่ใช่
โอ้โหสบาย
อ่า
เดินบนแคทวอล์กนะ
อืม
ไม่ใช่เหมือนตอนที่หนูชนะ The Face นะ ไม่ใช่นะ เอาเดินแบบชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
โอ้ยง่ายเลยอ่ะ
ชีวิตประจำวัน
Musebymetinee. Muse by Metinee.
พี่ประจำเดินอย่างนี้เหรอ
ฉันเดินจริงๆฉันเดินอย่างเงี้ยแหละ
เธอเดินเร็วไปฉันรู้เธอช้ากว่านี้ที่จริง Relax
แล้วก็
จริงๆ เรามี สี่ เลเวล
ครับ
นะคะ คือ Bronze Silver Gold แล้วจบด้วย Diamond นะ
อ่
ค่ะ
คะซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยเรียน
า
แปด สัปดาห์ ซึ่ง Diamond Class เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ Inner Acting แล้วก็การถ่ายรูป
โอ้โห
คลิก Follow by Deco Wall Designer
สวัสดีค่ะ แอมนะคะจาก อาร์ เอส Wallpaper ค่ะ คือเอ่อเราจำหน่าย Wallpaper นะคะ เราเน้นการบริการมากกว่าการขายสินค้าค่ะ เราจะบริการลูกค้าตั้งแต่ลูกค้าเดินเข้ามาที่ประตูร้าน แนะนำสินค้าที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของลูกค้าที่จะนำไปใช้นะคะ เรามีช่างติดตั้งที่ชำนาญการ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะ วิธีการเก็บรักษา Wallpaper ที่เราติดอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็แค่ไม่โดนน้ำ ไม่โดนความชื้น แล้วก็เปิดระบายอากาศก็จะอยู่กับลูกค้าไปได้นานๆเลยอะค่ะที่เราเลือกใช้ Wallpaper ของ Deco Wall Designer ก็เป็นเพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพของ Deco Wall Designer เราจึงแนะนำ Wallpaper ในกลุ่มของลูกค้าของเราอะค่ะ อาร์ เอส Wallpaper นะคะ ตั้งอยู่พระรามเก้า สี่สิบสามอะค่ะ ช่องทางการติดต่อมีทั้ง Facebook แล้วก็ เว็บไซต์ค่ะ ก็ถ้าสนใจจะติดตั้ง Wallpaper นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ อาร์ เอส Wallpaper ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
สนับสนุนช่วงโดย Deco Wall Designer
ที่เราเห็นเลยนะคะ คือติช่าเนี่ยมีความหลังค่อมหนูต้องพยายามที่จะยืดไว้ใช่ยืดยืด
เข้าไปใกล้ๆนั่นนะ
เดินที่
ยืดไว้
อ่า
นะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาเดินอ่ะตีติชา ซี บี เอ็ม หลุด ซี บี เอ็ม คือตรงนี้ Control Body Movement
คือ center อ่า
ค่ะ
เวลาหนูเดินปุ๊บ มันจะ bounce มันจะเหมือน dance ไปด้วย
เหรอคะ
อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะอ่า
เพราะหนูชินกับไอ้นี่ของหนูตลอดเวลาหนูถ่ายหนูเวลาเดินหนูก็เลยแบบเออ
มันจะสะเทือน
โอเคโอเคอ่ะจะได้รู้ไว้ไม่เคยรู้มาก่อนเ
ใช เวลาเดินต้องเขมวท้องตรงนี้ไว้แล้วก็เกร็งไว้เล็กน้อยเพื่อให้
ใช่ ใช่
คือครัวต้องแข็งแรงเอาไว้งั้น
ใช่
ใช่
ทีนี้โอ
ใช่
เพื่อเพื่อให้โฮตรงนี้มัน
เค
อืมเพราะเวลาหนูเดินเนี่ยมันมันขยงอ่ะ
ตรงขึ้น
มันเด้ง เด้ง
you have you have like a bounce ถ้าหนู control ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเวลาเดินเนี่ย
มันจะนิ่ง
มันจะนิ่งขึ้นแล้วหนูก็จะจะมันก็จะ
โอ้
มันทุกอย่างมันก็จะดึงเป็น
โห
ค่ะ
มาอยู่ตรงเนี้ยมันจะใช้เวลาประมาณ
ข้างดู
สองถึงสามสัปดาห์จะเดินแล้วก็รู้สึกว่า
แล้วมันจะ
เป็นธรรมชาติ
ปกติแล้วติชาเดินอย่างนี้มาหนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
หนูยี่สิบหกแล้วค่ะเดินอย่างนี้มา
เดินอย่างนี้มา ยี่สิบหก ปีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะ reset ระบบการเดินใหม่การยืนใหม่เนี่ยแล้วก็ train body ใหม่แล้วเนี่ยหนูก็เวลาเดินหนูก็จะเดินเป็นแบบนี้เลยหนูจะ
ร่างกายจะฟิล
ว้
ไม่ใช่ร่างกายมัน
กับมัน
าว
จะ มันจะถูก reset ใหม่ไงเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยมันจะรู้สึกประหลาดมากมันจะรู้สึก
อืม
ค่ะ
ว่ามันไม่ธรรมชาติ
ขอเป็นจี้บ้างเมื่อกี้เดินเป็นไงฮะ
เชิญเยอะเดิน
อ่า
อ่ะเชิญ
ยืนในจุดที่
มา
ตรงนี้เลยค่ะโอเค
ฉันยืนเลยค่ะ
<laughs>
นะคะคราวนี้เนี่ยเบนจี้เนี่ยก็ดีนะคะหลังไม่ค่อยค่อมเท่าไหร่สิ่งที่สังเกตคือว่าซอยเท้า
ครับ อ๋อ
อืมนะคะซอยเท้า
เดินเร็วอย่างเงี้ยฮะ
เก้า
ลงน้ำหนักเร็วแรงเกินไปแล้วมัน
อ่ะ
รู้สึก
ขอโทษนะคะ
จะทำให้ดูเป็นซอยเท้าครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่ว่าก่อนเท้าจะถึงพื้นเราก้าวปกตินั่นแหละครับแต่ก่อนเท้าจะถึงพื้นเนี่ยให้เสียงเท้าเราเบาที่สุดมันจะทำ
อืม อย่างเช่นยังไงฮะ
เอออยากโชว์ด้วย
เวล
เบนไม่เคยรู้ว่าเบนเดินเสียงเท้าดัง
ว่าพี่เบนจี้ทำยังไงแบบอาจจะทำแบบเวอร์ๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
คือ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 ปกติอ่ะ คนที่เดินเดินลงน้ำหนักแรงอ่ะจะเดิน
อ่ะสมมติเบน อืม
จะเดินแบบนี้เดินซอยเร็วแบบนี้
อืม
หรอหรอ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นเดินแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าถ้า
ไม่รู้มาก่อนใช่ปะ
ถ้าเกิดว่าเราพอพอก่อนที่เท้าจะถึงพื้นให้เราชะลอความแรงของเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสทั้งตัวเวลาเดิน
อ่า โอ้ยคุณครู
เขาเห็นขนาดนี้เลยทุกคน เขาเห็นเยอะไป
<laughs>
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
ว้าว ฉันตรงนี้
โอเคนะคะไป
ปุ่มชะปุ่มตาปุ่มตาปุ่มตา
ดี
ปุ่มตาปุ่มตาปุ่ม ใส่ซาวให้กับสะโพกตัวเองให้สะโพกมีเสียงตุ้มตุ้มตุ้ม
ซาวโอเค
ดี ดี
ที่ไหนอะ
ฉันภูมิฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยดิชา
มันดูดีกว่าครั้งแรกใช่ไหม
เธอทำได้อ่ะ
อ๋อ
มันมันมันมีความสง่ามากขึ้นสำหรับผู้ชายเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เห็นเส้นใช่ไหมคะ
จ้ะ
ผู้หญิงเนี่ยต้องไขว้
ทีนี้ไปไหนก็
ครับ
ผู้ชายไม่เอาขาข้างข้างไหนก็ได้ข้างซ้ายหรือขวาก็ได้
จะคิด
ค่ะ
ให้เดินบนเส้นแบบนี้นะคะเนี่ย แค่นี้
อ่า
นะคะให้มันขนานกัน
โอเค
แกว่งข้อมือแทนแกว่งข้อมือแทนอ่า
พยายามให้ข้างบนนิ่งนะ ใช่ไหมต้องให้ไหล่นิ่งนะ
ต้องให้ไหลนี้
อ่า ให้ไหล่นิ่งกว่านี้ ไปไป ถูกถูกพยายามอย่าอย่านะอ่านิ่งไว้นิ่งไว้
อ่
อ่า
อ่า
า
นักเรียนหลาย ๆ คนกลับไปก็จะเมื่อย เด็กโตเนี่ยเรียนสองชั่วโมง พอเข้าไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยจะเห็นเด็ก ๆ เริ่มแบบเมื่อยละ
อืม
เมื่อยก้มแบบพยายามบิดอะไร
เมื่อยเพราะมันต้องยืด
โอ
ยืดอะไรต่างๆ
้
ใช่ จริง ๆ เรามีสี่เลเวลนะคะแต่ละเลเวลสี่เลเวลเนี่ยคือ
ครับอ๋อสี่เลเวล
bronze silver gold แล้วจบด้วย diamond
อ่
ค่ะ
นะคะซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยเรียน
า
แปด สัปดาห์
ครับ
อายุ สี่ ขวบถึง แปด ขวบนะคะ เรียนชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
นะคะทุกสัปดาห์ แล้วก็สำหรับเด็กโต เก้า ขวบขึ้นไปเนี่ยก็
อืม
สอง ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง Diamond Class เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ Inner Acting แล้วก็การถ่ายรูป
โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณจริงๆสำหรับคลาสสั้นๆของเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ซึ่งได้เจอครูบาอาจารย์ที่ตรงนี้และอีกมากมายอย่างแน่นอนนะ
แต่ละคนคือตัวแม่ของวงการเขา
นะฮะเรายังไม่ไปไหนเดี๋ยวเราขอขอบคุณครูปริงก่อนที่มาร่วมให้ความรู้กับเราวันนี้ขอบคุณมากๆนะคร
ว่า ขอบคุณยินัดี
บ
คุณปิง
ครับผม
ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ลูกเกดต่อดีกว่า
ครับผม
เราได้เพลิดเพลินได้เรียนรู้ได้รู้จุดบกพร่อง
สนุกมาก
เนาะ ถึงเวลาแล้ว <laughs> อยากรู้จริงๆนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเด็กที่มาเรียนเนี่ยแล้วอยากเข้าวงการอะไรเงี้ยที่นี่มีเห็นแววและแนะนำไปต่อไหมครับ
ก็มีน้องๆหลายคนนะคะที่ที่มาแล้วก็อยากจะไปต่อเราก็แนะนำคือทาง Muse เนี่ยเราไม่ได้สัญญานะว่าเอ้ยพอ
คุณจะเป็นดารา
พอมาเนี่ยเดี๋ยว Muse จะดันแล้วก็ you จะเป็นดาราอะไรเงี้ยเราเราช่วยติดต่อให้ได้ แต่เราไม่ได้เราไม่ได้สัญญานะว่า
ว่าคุณจะได้
คุณมา Muse เนี่ยคุณจะได้ไปเป็นดาราเพราะมัน
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนที่
อืม
จะไปได้ คืออยู่ดีๆ จะไปเป็นนักแสดงเก๋คิดว่าสมัยนี้มันมันก็ยาก เพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะ สมัยนี้เด็กๆก็จะไปเรียนเต้น เรียนร้องเพลง เรียน acting เรียนเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะได้ครบวงจรเพราะสมัยนี้
ครับ
ค่ะ
การที่จะอยู่ได้ยาวนานในวงการบันเทิงเนี่ยมันต้องทำได้หลายอย่าง
ครบลูก
มันต้องครบ คือถ้า character คุณมันชัดอะแล้วมันมันมันมีความแตกต่างอะคุณก็จะจะได้งานที่หลากหลายมันก็ไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียว
ครับ ต้องบอกว่าพี่เกดเนี่ย ดำเนินชีวิตแบบ เป็นผู้ประสบสำเร็จอะอยากรู้จริงๆว่าสิ่งที่ยากที่สุดอะครับในฐานะที่เป็นคุณครูที่ต้องมาอยู่กับเด็กๆที่มีฝันเยอะแยะมากมายอะครับอะไรที่ยากที่สุดอะครับ
ที่ยากที่สุดเนี่ยในในฐานะที่เป็นครูนะคะ คือบางครั้งเนี่ยพอเราพยายามที่จะแก้หรือสอนน้องๆบางคนอะนะคะ แต่เขาแบบเขาเขาชินกับเวของเขาอะแล้วไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนแต่ก็ยังกลับไปเหมือนเดิมอะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งบางทีเนี่ยอันนี้มันมันมันก็ยากสำหรับครูนะคะ เพราะว่าเราอะอยากจะให้เขา พัฒนา แต่บางครั้งในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีแล้วเนี่ยบางทีมันมันมันดีได้ดีกว่านี้อะแต่เขาก็ไม่ไม่เปิดไม่รับ
ครับ
อันนี้เก๋คิดว่ามันยากสำหรับครู
อืม
แต่เก๋ก็คิดว่า น้องๆหลายๆคนเวลาเขามาค่ะเขาพร้อมที่จะเรียนรู้
ครับ
แล้วพร้อมที่จะเปิดนะคะหนึ่งขอขออนุญาตยกตัวอย่างแล้ว
ค่ะ
ได้เลยครับ
กันนะคะอย่างล่าสุดน้องอแมนด้านะคะคือตอนที่น้องมาเนี่ยมามาเรียนกับมิวส์เนี่ยน้องไปกำลังจะไปประกวด
อืม
Miss Universe Thailand ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยไปเวทีอื่นมาแล้ว
อ่า
ครับ
แล้วก็ทางเกดก็ก็ได้ทำการบ้านลองดูว่าโอเค น้องต้องปรับอะไรบ้างทำการบ้านเราเราต้องทำการบ้านเรา
ถึงทำการบ้านเลยเหรอคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ให้เธอมาอย่างเดียวนะเขาไปทำการบ้านดูให้ว่ามีอะไร
<laughs> ไปดูก่อน
สุดยอด
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
เราเราต้องดูก่อนไงว่าแฟนนางงามเนี่ยที่ที่ติที่ที่คิดว่าน้องทำไมถึงไม่ได้หรืออะไรเนี่ยมันอะไรบ้างก็เลยไปดูก็เลยรู้ว่าจุด การเดินของน้องเนี่ยมันยังยังได้ดีกว่านี้
อืม
ค่ะ
โอเคก็เลยเป็นการบ้านของครูแล้วล่ะโอเคเราก็จะแก้น้องเพื่อจะเตรียมตัวไป Miss Universe Thailand น้องก็ได้ตำแหน่งเสร็จแล้วน้องก็กำลังจะเตรียมตัวไป เอ็ม ยู เพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยมันก็จะต้องปรับแล้วเพราะว่าเราจะไปสู้กับ
เวทีโลก
อีกหลายๆประเทศเวทีโลกเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ ว้าว
inner หรือ stage presence มันต้องเปลี่ยนแล้วมันจะต้องไปอีก another level เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราสอนเขาเนี่ยเรื่องของ mindset ที่ใส่ให้กับ Amanda หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอีกอีกแบบหนึ่งเลยก็เป็นอย่างอย่างที่เราเห็นตอนที่น้องไปเดินบนเวที เอ็ม ยู น้อง Amanda เนี่ยเขาพร้อมที่จะเปิดแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆเรียนรู้
ค่ะ
เข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เราบอกน้องอย่าทำแบบนั้นมาทำแบบนี้เดินแบบนี้หมุนแบบนี้อะไรเนี่ยเขาทำแล้วเขาฝึกเขาไม่เคยคิดเลยว่าดีแล้วฉันเก่งแล้วฉันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
mindset เขาพร้อมที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือบนเวที Miss Universe คือดีงามมาก
ค่ะ
มันสวยมากมันคือไม่ได้อยากจะบอกว่าเอ้ยมิวสอนเขานะแต่ว่าเรารวมหัวกันสอนน้องเนี่ย
ค่ะ
รวมน้องเองด้วยเนี่ย finish product คือสิ่งที่เราเห็นบนเวที Miss Universe แล้ว
มันก็คือ
ภูมิใจ
แล้วเราทุกคนภูมิใจ
การร่วมมือ
ค่
มาก
มัน
ะ
ใช่
คือการร่วมมือกันกับคนเรียนกับคุณครูอย่างเงี้ยฮะมันมันไม่มีแบบไม่สามารถแบบฝ่ายเดียวได้อะจะตีตีตีเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ นโยบายของ Muse เนี่ยมันคือมันไม่ใช่ว่าคุณต้องทำในสิ่งที่ครูบอกนะต้องทำแบบนี้นี้แต่ว่าเราพยายามเอา the best ของแต่ละคน
ค่ะ
แล้วก็เสริมตรงนั้น
เสริมตรงนั้นเลย
ใช่บุคลิกยูเป็นแบบนี้เราก็จะเอาดีที่สุดมาเสริมบุคลิกของยูแบบนี้ของยูก็จะเป็นแบบนี้
คือเราไม่จะไม่ได้ไปเปลี่ยนติช่าเป็นอีกคนนึงไม่ใช่แต่เป็นติช่าอยู่แต่เราจะทำให้เวอร์ชั่น
ใช่ เราไม่ได้เอาติช่ามาเป็นลูกเกดไม่ใช่
ไม่เราจะติช่าในเวอร์ชันที่ดีกว่าเราจะดูว่าคุณสามารถปรับปรุงอะไรได้
ใช่ ใช่แล้วทุกคนเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
หา character ของตัวเองที่ชัดเจน
ค่ะ Nice
ชัดเจนมากครับสำหรับมิวส์แล้วก็พี่ลูกเกดนะคะอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกเกดช่วยฝากนิดนึงครับถ้าใครสนใจที่จะมาที่มิวส์บ้างนะครับได้ไง
ค่ะ ขอบคุณมากสิ่งแรกเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ครับ โอ้ครับยินดีมากๆเลยครับ
ที่มานะคะเพราะว่าพี่เกดดีใจมากเลยเพราะว่าไม่ใช่สำหรับคนที่อยากเป็นนางแบบอย่างเดียวอยากเป็นนางงามอย่างเดียวอยากเป็นดาราอย่างเดียวแต่นักเรียนสัดส่วนมากเนี่ยเป็นคนธรรมดา
อืม
ค่ะ
ที่อยากจะมีบุคลิกที่ดี นะคะเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าคุณนะคะอยากจะมีบุคลิกที่ดีอยากจะมีความมั่นใจในตัวเองอยากปังในทุกๆเวลาในชีวิตประจำวันของคุณนะ
อืม
ในแบบฉบับของเรา
คะ ใช่ค่ะให้มาเรียนกับ
อืม
Muse by Metinee ติดต่อได้นะคะที่ ไลน์ Official นะคะ at sign Muse by Metinee หรือติดตามตามเพจในทาง ไอ จี หรือ Facebook ได้นะคะ
ครับ
Muse by Metinee ค่ะเราพร้อมที่จะสอนไม่ว่าจะเป็น Group Class หรือ Private Class หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
ก็ใครที่อยากเรียนเรื่องของบุคลิกภาพก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับยังไงวันนี้เราสองคนและรายการพระต้องขอขอบคุณมิลูกเกดมากๆเลยที่ให้เกียรติอย่างสูงเนาะตั้งแต่เช้าเลยมาทำงานกันนะฮะมาร่วมถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเสมอค่ะ วันนี้นะคะที่ที่เรามาเรียนการการเดินแบบปรับบุคลิกภาพนะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะ Studio Muse by Metinee
ตั้งอยู่ที่มูลนิธิเพื่อพัฒนากีฬาเปตอง
และชุดสวยๆนะคะที่เราใส่ค่ะจาก Style Stam นะคะและก็รองเท้าค่ะ Demi Doris และสปอนเซอร์ของเราค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ Deco Wall Designer ค่ะ
ครับห้างทองซินห้อยเฮงครับรวมถึงรถมือสองคุณภาพเหนือราคาต้อง Panda Speed และโควิดครบเครื่องเรื่องเชื่อมตัดเราสันทัดเรื่องเครื่องมือช่างครับอย่าลืมติดตาม Follow Us ครั้งต่อไปที่นี่เวลาเดิมนะครับว่าเราจะไปตามดูเรื่องอะไรกันนะครับวันนี้เราทั้งสามคนลาดีกว่าสวัสดีนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ
Pose.
ไปเราไปด้วยกัน ตามเรามา Follow us.